ครับก็ขอสวัสดี FC ทุกท่านทุกท่านเนาะ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะพามาดูอีกหนึ่งสายพันธุ์ ของ Double A ที่ผมเป็นตัวแทนอยู่เนาะ ผมก็ได้นำมาปลูก ที่ผมลงไปในคลิปเนาะ ที่ต้นแดงๆสูงๆอ่ะ PT 911นะครับ ชื่อพันธุ์เขา PT 911เป็นกล้าเกรด A นะครับผม ตอนผมมาปลูกเอามาปลูกต้นไม่ได้สวยขนาดนี้ทุกท่าน นะ อันนี้สูงประมาณ40เซน จากนี้มาเนาะจากขุยมะพร้าวขึ้นมาประมาณ40เซน ขึ้นใบนะครับลักษณะใบ เขาจะเป็นเรียวยาว แล้วก็มีคลื่นใบคลื่นใบก็คือขอบใบเห็นไหม ขอบใบมันจะเป็นคลื่นหยัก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 ขึ้นลงขึ้นลง ยอดเขาจะตั้งฝักดาบขึ้นอย่างนี้ เป็นกล้าเกรดดี ถ้ากล้าเกรดอื่นก็ยอดจะไม่เป็นแบบนี้นะครับใบจะสูงกว่ายอดอันนี้ยอดสูงกว่าใบนะครับเห็นไหม ยอดจะสูงกว่าใบ คือกล้าเกรดดีลักษณะดูเขาจะดูแบบนี้นะครับเท่าที่ผม ผ่านประสบการณ์มานะ นี่เรื่องจริงเลย ต้นลักษณะต้นเขาก็จะออกคดคด คดไปคดมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ออกเขียวแดงนะครับเหลืองๆเขียวๆ แดงๆนะครับ พออายุได้ 4-5 เดือนเขาจะออกเป็นสีแดงเข้มเลยล่ะต้นเขา นะครับเป็นสีแดงเข้มเลย อย่างนี้เลยนะครับ พอดีกล้านี้จะจัดส่งไปยังอุบลราชธานี นะครับ FC จากอุบลราชธานีก็ได้สั่งจองไว้ นะครับ แพงกว่าเขานะนี่ PT 911แพงกว่า K62 K7 แพงกว่าบาทหนึ่งอ่ะทุกท่าน นะครับ เอาไปพักไว้สักอาทิตย์หนึ่งค่อยปลูกก็ได้ให้มันออกรากขาวๆก่อน นะครับ นี่ก็จะจัดส่งไปยังอุบลราชธานีทุกท่าน นะครับ โอ้ผมเห็นแล้วผมอยากปลูกเหลือเกิน ทุกท่านเลย ผมเอามาปลูกต้นไม่ได้สวยแบบนี้ทุกท่าน ต้นขี้เหร่กว่านี้ ขนาดนั้นเวลาโตขึ้นมายังสวยอ่ะนะครับ พูดถึงความสูงความพุ่งนี่พุ่งกว่า K7 K62 แน่นอน ปลูกพร้อมกันนี่แหละทุกท่านดูแลรักษาอย่างเหมือนกันนี่แหละ ยังไงก็รับรองได้เลยพุ่งกว่า K7 K62 นะครับ แต่ข้อเสียของมันมันก็มีนะครับ ข้อเสียของมันมันจะสูงมากถ้าลงที่ต่ำมันถ้าไม่ นั่นกลัวมันโค่นนะครับ ถ้าลงที่แฉะๆหน่อยกลัวมันจะโค่น แล้วก็ช่วงอายุ 2 เดือน 3 เดือนเนี่ยมันจะมีหนอนเจาะลำต้นทุกท่าน หนอนจะเจาะตามลำต้น มันเป็นบางต้นนะครับ เหมือน58นะครับหนอนจะเจาะพวกนี้ยูโรฟิล่า พอหนอนเจาะเขาเนี่ยเวลานั่นต้นเขาก็จะเป็น ผิดรูปนะครับ คดคดงองอ เวลาลมมามันก็หัก แต่เปอร์เซ็นต์การที่หนอนจะเจาะต้นเนี่ยมีน้อยมากนะครับน้อยมาก ถามว่าคุ้มค่าแก่การลงทุนเอามาปลูกไหม คุ้มค่านะครับแต่ที่หนอนกินก็ปล่อยมันกินไป PT 911นะครับผมใช้มาประมาณ 4-5 ปีแล้วล่ะพันธุ์นี้ แต่ยังไม่แพร่หลายนะครับ ยังไม่แพร่หลาย เดี๋ยวแกจะเอาไปลองก่อนอุบลราชธานีเนาะ FC จะเอาไปลองก่อนบนคันนา แล้วก็หลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จ ท่านก็จะสั่งอีกนะครับแต่อาจจะเป็นพันธุ์อื่นนะ ท่านบอกมานะครับ ขอบคุณมากครับคลิปนี้นะครับ